ก็มีบทสรุปออกมาที่ต้องบอกว่าอย่างไม่เป็นทางการสักเท่าไหร่นะครับสำหรับกรณีของ ครูสาวท่านหนึ่งที่สอบติดพนักงานราชการเป็น อันดับที่หนึ่งแล้วจู่ๆชื่อเธอก็หายไป จนทำให้เกิด เป็นเรื่องเป็นราวบนโลกโซเชียลแล้วก็ในสังคมของไทย คือทางท่านรัฐมนตรีทางท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีก็ออกมาชี้แจงว่า เธอนั้นสอบ ไม่ผ่านภาคกภาคขนี่คือไม่ผ่าน แล้วก็ ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีก็ยังจะบอกว่าคือต้องมีคนรับผิดชอบเรื่องนี้ นะครับซึ่งตรงนี้ผมก็เห็นด้วยกับในกรณีนี้ คือมันแต่ว่ามันก็ยังเป็นที่คาใจของสังคม นะครับก็ยังต้องบอกว่าเป็นที่คาใจของสังคม เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย สังคมเขาก็สงสัย เกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของสปท.ในกรณีของครูเบญ ในหลายๆเรื่อง ที่สำคัญ คือมันมี บรรดาของบรรดา อาจารย์คุณครูทั้งหลายที่เกษียณไปแล้ว แล้วก็ที่ยังไม่เกษียณแต่ว่าก็ไม่ได้เปิดเผยตัวตน อันนี้ก็เข้าใจ คือท่านเหล่านี้ก็ได้ออกมาพูดมาเปิดเผยทั้งหมดว่า ระบบ เส้นสายระบบ เงินถ้าพูดกันนะ มันยังมีอยู่ในระบบ การสอบบรรจุ ในหน่วยงานของกระทรวง นะครับ ซึ่ง เราแก้ปัญหาตรงนี้ไม่ได้จริงๆยอมรับนะครับว่าเราแก้ปัญหาตรงนี้ไม่ได้จริงๆไม่ว่าใครจะมาเป็นรัฐมนตรีไม่ว่าใครจะมาเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ ก็ไม่สามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้ อันนี้ก็ต้องยอมรับ อีกอย่างหนึ่งผมก็ยังคาใจ คาใจเหมือนกัน คือเอกสารของทางราชการ เมื่อเป็นการปั๊มตาคุดมีการลงลายเซ็นเข้าไปแล้ว มันต้องสำลิดผล มันต้องถือว่ายืนยันแล้วเพราะว่าตราคุดนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นตาแผ่นดินเป็นตาของหน่วยงานราชการ ที่เมื่อมีการปั๊มเข้าไปประทับตาเข้าไปแสดงว่าเอกสารเอกสารนั้นมันถูกต้อง แต่ทำไมเอกสารเหล่านี้ถึงไม่มีความหมายล่ะ เอกสารฉบับที่สอง มันไม่มีตาครุฑ ไม่มีลายเซ็นอะไรหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ แล้วอย่างเงี้ย มันจะกลายเป็นบรรทัดฐานหรือเปล่า ว่าเออเมื่อมีคำสั่งไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการใด อ่าไม่ว่าจะเป็น คล้ายๆว่า คำสั่งมันออกมาแล้วอ่ะจะมาแก้ไขทีหลังนี่มันมันจะดูแล้วมันมันไม่เหมาะสมอ่ะ เพราะว่าผมคิดว่าคำสั่งที่หนึ่ง ประกาศผลที่หนึ่ง เมื่อมันออกมาแล้วมันก็ต้อง ได้รับความตรวจได้รับการตรวจสอบจาก เจ้าหน้าที่ทั้งหลายเจ้าหน้าที่คณะกรรมการทั้งหลายว่า ยืนยันว่าเออ มันเป็นจริงแล้วตรวจสอบไปแล้วแล้วจู่ๆจะมาแก้ไขภายหลังนี่มัน มันก็ยังเป็นปัญหาที่สังคมเขาคาใจอยู่ ว่าทุกวันนี้ ตราครุฑที่ประทับตาแล้วเอกสารรับรองถูกต้องเนี่ยมันไม่มีความหมายอะไรเหรอ มันไม่มีผลอะไรเลยเหรอ แต่กระดาษที่ไม่มีการประทับตราครุฑไม่มีอะไรไม่มีอะไรในสิ่งนี้กลับมีความหมายมากกว่ากระดาษที่มี ตราครุฑ มีความหมายมากกว่าประกาศที่มีตราครุฑอันนี้แหละคือสังคมเขายังแคลงใจอยู่ สิ่งที่สังคมคาใจในทุกวันนี้คือ ประกาศฉบับแรกมีการประทับตาครุฑมีการเซ็นรับรองไปแล้วจะมาแพ้กับกระดาษแผ่นที่สองประกาศ ฉบับที่สอง ที่ไม่มีอะไรรับรองไม่มีตราครุฑรับรองไม่มีใครเซ็นรับรองนี้จะแพ้ ประกาศที่สองจริงๆเหรอ นี่แหละครับคือสิ่งที่สังคมคาใจ ซึ่งการคาใจของสังคมนั้นมันก็มีคำถามตามมามากมายว่าเออคอร์รัปชันหรือเปล่าทุจริตหรือเปล่าใต้โต๊ะหรือเปล่าเส้นสายหรือเปล่า ก็ต้องมาตามดูกันต่อไปครับว่าเรื่องนี้มันจะจบยังไงมันจะลงเอยกันยังไงนะครับ